ครับตอนนี้ก็จะมารีวิวทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ในรถเก๋ง Honda Accord Hybrid Tech จี สิบ นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับว่าความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นั้นใช้เวลากี่วินาทีนะครับ โดยใช้ความเร็วอยู่ สอง โหมด โหมดแรกก็จะเป็นโหมดธรรมดานะครับ แล้วก็โหมดที่สองเป็นโหมด sport นะครับ โดยจะใช้โหมดธรรมดาก่อนนะครับ
ก็นะ
ศูนย์ถึงร้อยในโหมดธรรมดานะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป
รอฟรีเหมือนกัน
โอเค ศูนย์ถึงร้อยในโหมด sport หนึ่ง สอง สาม ไปโอเค